สวัสดีค่ะ พบกับนิดหน่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดหน่อยก็จะมาลอง test ครีมกันแดดนัทสึเจ้าตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันซึมซับได้เร็วจริงไหมนะคะ แล้วก็ไม่วอกไม่มันไม่เยิ้มใช่ไหมมาค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวที่นิดหน่อยใช้อยู่ทุกวันนะคะ มาค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะนิดหน่อยมา test ให้ดูนะคะ แต้มไปเลยค่ะนะคะ หลอดหนึ่งเขาใช้ได้ 2-3 เดือนเลยนะ เนื้อครีมเขาอัดแน่นมาก อันนี้หน่อยใช้มานะและเอามาค่ะ นี่หน่อยลองให้ดูนะ อันนี้คือหน้าผากนะ เกลี่ยนะคะ นับเป็นวินาทีได้เลยนะคะ เกลี่ยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ซึมซับแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มา ซึมซับได้ไวค่ะ เบ้าตาขอบตาทาได้นะคะ คนแพ้ง่ายใช้ได้ เห็นไหมคะ ซึมซับเข้าไวมากๆ นับเป็นวินาทีเลยค่ะ ไม่เหนียวไม่วอกไม่มันไม่เยิ้มนะคะ ระหว่างวันด้วยนะเห็นไหม ใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือว่าออกนอกบ้านนะคะ ออกกลางแจ้ง ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปทะเลนะคะ ใช้ได้หมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ไม่ถึงกี่วิเองอะ่ะ ก็เกลี่ยเรียบร้อยละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีอะโลเวล่าว่านหางจระเข้ มีวิตามินมากมายเลยนะคะ วิตามินนี้นะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ใบหน้าชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้านนะ ไม่ทำให้ใบหน้าแห้งนะคะ จะเป็นทำให้จะช่วยอุ้มน้ำด้วยนะ อุ้มน้ำบนผิวหน้านะคะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะลำคอทาได้เลยเห็นไหมคะ นี่ให้ดูนะคะ วิธีใช้ก็คือเราล้างหน้าเรียบร้อยเช็ดหน้านะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงของลูกค้านะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดนัทสึนะคะ แล้วก็ใครที่ใช้ครีมรองพื้นนะคะ ทาครีมกันแดดนัทสึก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยรองพื้นนะคะ ตัวนี้ 15 ml นะคะเขาจัดโปรโมชั่นจาก 299 เหลือ 199 บาท ใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ ใช้ได้นานมากได้นานมากๆเลยนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งค่ะ